สามเสี่ยงต้องระวัง พฤติกรรมการขับขี่เสี่ยง สภาพรถเสี่ยง สภาพแวดล้อมเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง เปิดประตูรถไม่ระวัง
ตลอดอะแล้วจะไปทันไหม
เออกูไปไม่ทันมากเลยเนี่ย
ทันคุง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเนี่ย
ตรงไปอะค่ะ
ไทยแล้วนะไม่เห็นหน้าฉันเลย
เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตไม่ทันนะแก
เนี่ยเธอเขาบอกว่าคุณชายรู้จะมี return ต่อ
ไปอีกหน่อยค่ะ ตรงไปก็จะเจอทาวน์เฮาส์หลังแรกเลยนะคะพี่แท็กซี่
ก่อนเปิดประตูรถต้องดูให้แน่ใจว่าปลอดภัยมิฉะนั้นอาจเกิดอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต
ถึงแล้วครับ เปิดประตูระวังรถหลังด้วยนะครับ
เฮ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอเนี่ยปะ
บอกแล้วให้เปิดประตูดูรถหลังก่อนก็ไม่เชื่อ มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ได้
เมื่อรู้แล้ว คุณยังจะเสี่ยงเปิดประตูรถโดยไม่ระวังอีกหรือ
ด้วยความห่วงใยจากกปถ.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ